กูตายแล้วเพื่อนอยู่บนร่มก็ตายแล้วตอนนี้
มึงไม่มี glider <laughs> มึงลงแบบไม่มี glider เลยอะ
<laughs> ถึงมือเลยอะไรกันอะ
เออแล้วก็กระแทก <laughs> คอดิวตี้ไอ้เหี้ย
แล้วก็ตายเดี๋ยวก็ตายแล้วอีกสักพักหนึ่งอะ
แล้วก็จะไปก่อน
ใช่เออมึงตายพวกกูตามเลยอะ
มึงถึงพื้นแล้วกูยังไม่ถึงพื้นเลย
กูถึงแล้วอะแล้วกูก็ถือปืนรอเลย หนีเลย ไปแล้ว เฮ้ย สิงรถกูเลยเออเฮียอยู่ก็แวบมา
เป๊ะเป๊ะ ถ้าหัวแม่งไปไกลมากมึงเลย
ขับมั่วเลยตอนนั้น โอ้ขับมั่วเลยจินเอ้าไม่รู้จะไป
เฮ้ย
เอา นั่นนะข้างล่างน่ะ อืมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน มึงจะโดดทำไมเยอะแยะไอ้น้อง แล้วเจอกันเกมหน้า <laughs>
กินน้ำบนนี้ได้ไหม
ลงก่อนตายก่อนไอ้น้องกดเราก็รู้กันใน มันยิงกันทางขวากูได้ยินเสียงมันจะทางขวาไง
เฮ้ยนั่นขนปะเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยไอ้หมอ
ใช่นั่นแหละคน
นั่นน่ะ
นั่นแหละคนกูบอกอยู่ไอ้เหี้ยเจอกันเกมหน้าไอ้น้องพี่มาละ <laughs> เจอกันเกมหน้าไอ้น้อง งั้นกินน้ำหมดเลยไหมอะจังหวะเนี้ย
ปิดประตูก่อนแล้วนึง
เสี่ยงกินนี่หมดเลยไอ้น้อง <laughs> แค่นี้ก็ไม่ได้จากกูแล้วไอ้เหี้ย เอาน้ำส้มมาแทนจังหวะนี้
ไปเก้าคน
ยิมกินน้ำหมดแล้วนะเพื่อนกูไม่เหลือเหี้ยกูเหลือแต่น้ำส้มตัวเนี้ย
ต้องค่อยๆสไลด์เดี๋ยวขาหัก
ไม่มีไม่มียาเลย
แหลก
นี่ตรงเนี้ยได้อยู่ ถ้าไม่มองจากข้างบนอะได้อยู่ หรือเปล่าไม่รู้กูนั่งก่อน
ว่ามันชัดนะ
แล้วมึงจะเป็นไหน
ว่าหลังต้นไม้เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ยหลังต้นไม้ดีกว่า
ตรงนี้ก็โล่งใช้ได้นะกูบอกเลยความตายอยู่คืบ
แต่มันคงไม่มีใครวิ่งมาจากข้างหลัง มันขอบวงนะ เผื่อมีพุ่มไม้ให้แอบดูก่อน
มีวะเพื่อน
ไม่มีเลยว่ะ
<laughs> ความตายอยู่ใกล้ตอนนี้แหละตุ้ม <laughs> แล้วก็ไป มึงไปไหนเฮียโคตรกลัวเลยอะ
ต้นต้นนี้ <laughs> อยู่ต้นนี้ อยู่ขอบวงอ่ะมึงดูตรงนี้ขอบวงกูอยู่
อุ้ยโอ้โหมุมโคตรเท่ตรงนี้แหละ มุมสวยจุดๆมุมสวยสัตว์เลยตรงเนี้ย
มุมดีจัด
มุมดีมากเลยอ่ะ ทำไปโยนไปนอกวงดีกว่า เฮ้ยมันไม่อยู่นอกวงเลย
อืมไอหมอตัวตัวแล้วไอหมอ
ใช่เหรอมุมมึงน่าตายมากเลยอะมุมกูมุมดีนะ
สี่สี่สี่คนอ่ะมึงกับกูก็สอง
จะได้จะได้ยิงตายไหมนะเฮ้ยแต่กูไม่มีที่เก็บนะเพื่อน
เก็บไว้ก่อนก็ได้
วงย้ายแล้วอะอาจจะต้องสู้กันตรงนี้แหละกูว่าอาจจะอยู่บนหัวนะเราไปหมดเลยอะความตายมันอยู่ใกล้ๆ
กูว่าบนหัวเนี่ยแหละกูว่าบนหัวเนี่ยมองไว้ก่อน
กูเสี่ยงภัยเลยกูไปไรน้ำเดินตูมเนี่ยโหยมุมนี้แหละ
เฮ้ยนี่แหละข้างล่างนี่แหละ
เข้าทางเดียวออกทางเดียวอุ้ยชินกูอยู่ในมุมเนี่ยแล้วกูสร้างน้ำแข็งคิดว่าไงวะไอ้เหี้ย
นี่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ปากการโบราณน่ะกูสร้างน้ำแข็งไงตรงไหนวะแล้วก็ตุ้มยิงโดนยิงตาย
ตรงนี้ เฮ้ยในนี้ได้อยู่เนี่ยเนี่ยเข้านี้เนี่ยเข้าในนี้ไหม
ปิดประตูเหรอ
เขาก็รู้ดิเฮีย
ไม่เป็นไรปิดประตูไว้มันบุกเข้ามาปุ๊บล็อก
ไอ้สัตว์น้ำแข็งจุดเดียวปาระเบิดมานี่ตายหมดเลยนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ตายแล้วติดอยู่ข้างในแล้วก็ตายคิดว่าไงวะเฮ้ยออกได้เนี่ยมีประตูเอ้าไปชิมคนละตีกันเอาคนละตีกันเนอะเอาแค่นี้ก็มันแล้วดิ
อ้าวแค่นี้ก็วินแล้วมั้ง
สองหนึ่งรุมสองไหมอะหรือสองรุมหนึ่งอะคิดว่าไงเพื่อน
อืมอืมมันต้องอยู่ในวงแคบๆนี้แน่เลยมึง
วงยายแล้วแต่มันอยู่ในแถวๆนี้อย่างที่มึงพูดอะใช่เฮ้ยคงยากโอ้หลบเลยตัดสินกันที่ตรงนี้แหละมึงคิดว่าไงวะ
ทุ่งหญ้ามันกำลังจะโดนบีบเพื่อน
มันต้องวิ่งมาไงคิดว่าไงอะเฮ้ยว่าแล้วว่า
อุ้ย อู้ไม่โดนก็เพื่อน
ว่าแล้วไอ้เหี้ยอาชินตายแน่อืมลงเลยอืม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 ไอ้น้องไอ้น้อง
กูว่ามันโดนยิงตายก่อน
<laughs> ไอ้โง่เจ้าดาบฟันกูเออ
อืม
อื
กินน้ำให้ดูเลย
มอยู่ไหนวะเฮีย
กินน้ำกินน้ำให้หมดก่อนไม่คุ้ม
มาประสานอินไม่มีจับมือไอ้เฮียก่อนอยู่ไหน
กูลอยไปกวาดไปแล้ว
<laughs> ไอ้มันมีคนบนหลังคานะระวังนะจิน
แบทแมน แบทแมน
อืม
ตาย
เชี่ยแบทแมนแบทแมนแบทแมนจินกูฟันมันอยู่แบทแมนกูลอยฟันมันอยู่แบทแมน
อุ้ยเพื่อนเพื่อนอ้าวเอาแล้วบอก
อืม แบทแมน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 แล้วมึงเผามันไปกับกูเลยจินเฮ้ยเข้ากองไฟเลยนะ <laughs> มงหลุดเลย มงหลุดแล้วหนึ่งไอ้น้องตอนนี้
เจ็บ
แล้วก็โดนยิงจากข้างบน ตุ้มตาย
<chuckles> มึงอย่าพึ่งดิไอ้เหี้ย ทิ้งปืนมาให้ทิ้งปืนโง่ๆมาให้สองกระบอก
ไหนว่าปืนโง่ๆเราก็บอก โง่จริงไอ้เหี้ยปืนพกกูมีแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยสเปรย์อมรไอ้ชิ้นเหี้ยหล่อลื่นมึงจะฉีดแต่เหี้ยกูเต็มอยู่แล้วไอ้สัตว์
ตรงรถ <laughs> กูเห็นมันจะหมดแล้ว
เหี้ยสเปรย์อมรไอ้เฮ้ยขวดไฟเก็บเลย ยนต์ตัวนี้มันโดนโปรแกรมไว้ให้เล่นไฟมึงรู้ไหม มันจะชอบเล่นไฟเป็นพิเศษนะ
เฮ้ยตีนี้กูยังไม่เต็มเลยเต็มยังเนี่ยไม่ไม่เต็มนี่หว่า <chuckles> เมื่อกี้ไอ้เหี้ยปาไฟแบบ <chuckles> กูจะปาใส่แบ็คแมนที่มึงอยู่นะ
กูแช่ไฟด้วยเลยสัตว์ <laughs> บอกแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้โดนโปรแกรมไม่ชอบไฟมึงรู้ไหม
แบบว่าดูนิ้วเยี่ยมเลยอะ <chuckles> ในเรื่อง <chuckles>
<laughs> คนเหล็กไอ้เหี้ย
<chuckles>
กูก็มีอยู่แล้วลูกซองเอ้ยน้ำมันเก็บเลยเติมน้ำมัน
อันนี้กูแว้นเอง <coughs>
เฮ้ยแล้วกูเติมน้ำมันอยู่ข้างหลังไง เมื่อกี้ว่าไงว่าแบบหมอน้ำหมวกไอ้ไอ้หมอน้ำมันใกล้หมดแล้วกูก็แบบ <laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ลงรถเลยไปข้างหลัง
มึงว่าระเบิดไหม ทั้งที่มึงก็เคยโอเคไม่ระเบิด
โอ้
<laughs> กูทดลองแล้ว
มันมันระเบิดนะแต่มันไม่มีอะไรออกมาเลย
พี่ทดลองแล้วมันไม่ระเบิด <laughs> แต่กูว่าปั๊มเนี่ยระเบิดเชื่อกูปะ
<laughs> เกาะหายเลย
จริง ระเบิดจริงด้วยว่ะจินไฟไหม้รถกูเลยอ่ะ
<chuckles>
ไม่ไฟไหม้จริงก็ได้ไม่หายด้วย
อุ้ย นี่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 
ชินมัน Ghost Rider ไม่หยุดเลยมึงดูดิกูเป็น Ghost Rider อย่างแท้ไอ้ชินดูดิเพื่อนโอ้ยไฟลุก
นี่เอานี่ <chuckles> มาเอาน้ำนี่นี่ <chuckles>
เฮ้ยได้ดิ
<laughs> น้ำหายไปเลย
<laughs> ตับแล้ว เฮ้ยโอ้
ยังอยู่ไหมเสายังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่แต่มันอยู่นอกวงแล้วเด็ต้องรีบหน่อย เติมน้ำมัน เติมน้ำมันอันนั้น
น้ำมันอนันต์
กูเติมอยู่เพื่อนกดเติมอยู่มึงขับไปเลย ดูดิน้ำมันย้อยตามเลยนะกูกดอยู่นะ <laughs> ยังไม่ทันได้พังนั่นเลย โอ้ยน้ำมันหมดพอดีเฮ้ยมันยิงอยู่ชิ้น
เฮ้ย เฮ้ย ส่งไปเลย
ชิ้นแต่มันไปแล้วนะ มันกำลังเอาขวด
โดดนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่มันกำลังเอาไปใส่คนนึงอ่ะ มันเหมือนไปใส่แล้วคนนึงนะไอ้ชินใช่ปะ
โอ้ยิงเพื่อนมึงทิ้งเลย
เฮ้ยยัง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  ยังเดี๋ยวกูไปใส่เองเดี๋ยวกูไปใส่เอง เฮ้ยชิน กูกูไปแล้วเพื่อน ไอ้ชิน
<laughs>
เฮ้ยกูใส่ไปแล้วเพื่อน
มึงบอกแล้วเหรอ
กูใส่แล้วกูใส่แล้ว
หนีหนีไปก่อนหนีไปก่อนสามคน
หนีเลย
หนีเลยไม่กว่านี้เลย
กูพอใจแล้วกูได้แย่งชิงมันมาแล้วแอบเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ใช้เยอะโดนกูแย่งเลย กูใช้ไม้กวาดแล้วบินขึ้นมาเลย มึงว่าถ้ากู
นึกว่ามันเก็บไปไอ้เหี้ยกูเลยวิ่งตามแม่ง
ไม่กูเห็นกุญแจมัน drop กูเลยรีบเก็บแล้วใช้ไม้กวาดบินบินมาใส่เลย
อ๋อ
อืม นักรบนอกวงเลยนะ อืมเชี่ยวชาญแล้วตอนเนี้ย แต่ว่า perk ก่อนเมีย perk นอกวงไหม เฮ้ยกระโดดเพิ่มความเร็ว มึงว่ามันยังอยู่นอกวงอยู่ไหม
ว่าไม่อยู่กัน
มันพุ่งไปแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ว่าแม่งกลัววง
บอกว่าน้ำนั้นยังยังอยู่นะ ไอ้น้ำไอ้นั่นนะมึงคิดว่ามันอยู่อยู่ไหม ไม่น่าไม่น่าอยู่แล้วคิดว่าน่าจะไปแล้ว
ไม่น่าอยู่นะ
นักรบนอกวงคนนี้จะก็จะไปนะแต่ถึงกูไปกูมีความสุขแล้วอะ การตายกูมันมีความสุขมากเลยอะ การได้ทำแบบนั้น ถ้ามันอยู่รอกูนี่คือความมันเลยนะกูรู้แล้วไปไหนดิ
ทุบเหรอ
กูจะโคตรสูงโอ้บินไอ้นางโคตรสูง ใช่ กูหมายถึงการชุบอะ แต่กูไม่มีระเบิดยานะ
ทุบสี
ก็จะตายตรงนี้อะไรพันนั้น นี่มีหีบมีอะไรเฮ้ยดูมันทีโพสไอ้จินดูดิ
เฮ้ย มึงทีโพส
อ๋อ กายภาพบำบัดเลยจินมันกำลังกายภาพบำบัดเลยเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ทีโพส
ไอ้ลูกซองจินเนี่ย เมื่อกี้มันกายภาพบำบัดอยู่เลยโคตรตลก
อุ้ยโอ้เหี้ยเหี้ยเออกูเห็นมึงทีโพสเมื่อกี้
กูก็เห็นที่กายภาพบำบัดเฉยยังคืออะไรวะ มึงเห็นในตัวกูตอนนี้แล้วมึงล็อกเอ๊ะแย่แล้วโดนเช็ค
ไปเช็ค
มันมีบอทเช็คแสดงว่ามีบอทเช็ค
ไปเช็ค
มึงจะตายนะ
แวบแอบมองก่อน อือหือ
อืม โอเครู้เรื่อง
ไอหมอคนเดิม
Let's go ว่ามันยังอยู่ไหมแต่กูได้ยินเสียงเท้าไม่หยุดเลยอะ
ซุ่มเหรอมันซุ่มรอเสียเท้าไอ้นี่เปล่า เอ็ม บี ซี กลางแขนเนี่ย
แค่อะไรกูขนาดนั้นแค่อยากอยากยิงกูให้ตายขนาดนั้นเลย แล้วศพมึงอยู่ไหนอะกูหาศพมึงไม่เจอเอาศพมึงอยู่ไหนอะ
ข้างบน
โอ้โหเชี่ย
ข้างบน ไม่กว่าดีเฮียไม่กว่าไม่ใช่เหรอ
<laughs> แค่นี้ก็ตายแล้วน้อง
ไม่กว่าข้างนอก
อืมพิซซ่า <laughs> ต้องกินแบบนี้
ยังเพิ่มแต่ก่อไอ้เหี้ย
เพิ่มเลือดอยู่แต่เพิ่มนิดนึง
เออ เกมนี้มันคุ้มเลยเกมนี้มันคุ้มอยู่แล้ว
นะคุ้มอะไร <laughs> กินพิซซ่ายื้อชีวิตก่อน อืม เฮ้ย เฮ้ยพิซซ่ามึง เฮ้ยเชี่ย
เย้เก้ เย้เก้ไม่ตายไอ้เหี้ยนี่อึด
กู กูแม่ง
มึงห้าวิมันบีบแล้วนะ
แล้วกูสนไหมวะ แล้วคิดว่าถ้าเกิดกูตกไปแน่แล้วก็ไปเลยคิดว่าไง
<giggles>
อืมเหมาะเลย
โอ้ โกโก้
Let's go
<chuckles> เช็ค เช็คอะไร
โชว์เลยที่จะเช็คอะไรไว้น้อง